สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วโลก เอฟซีบ่าวทองแหล่เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม เป็นจังไดครับ มีคนได้โชคได้ลาภกับศาลต่างๆ นี่บ่ครับ เม้นมาบอกพ่อทองแหล่ได้เด้อ มีผู้ใดได้อันใดแน่ อยู่ไส หม่องใดเขาแน่ บอกมาบอกพ่อทองเดิมคนแหล่นะ คือออกมาจังซี่ ท่านผู้ชม 16 มีนาคม พ.ศ. 2566 เลขหน้า 420 พอนะ แล้วก็ 800 พอนะ นี่เลขหน้า แล้วก็ 355 นี่เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับเด้อ 355 กับ 544 355 นี่ท่านผู้ชม ถ้าแม่งว่าของช่องพ่อทองแหล่นี่ได้อยู่ 355 จะว่าเป็นเลขหยัง แล้วก็เม้นมาบอกพ่อทองแหล่ได้ครับ รางวัลสองตัว 73 รางวัลที่ 1 025873 025873 เรียบเรียงเสียงประสานให้ท่านผู้ชมฟังจักหน่อย เริ่มต้น เริ่มรายการเนาะครับเนาะ คันออกตัวนี้ติ ถามพ่อทองแหล่คนเดิม ศาลใดปังกว่าหมู่ ศาลใดเข้าจังบ่จัง ใช่เตาปูนบ่เตาปูนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาสิบอกจักหน่อยเว้าเท้าความสักหน่อยเนาะครับ แนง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 
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ไว้ชาร์จแบต
แนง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  อ่ะ คือถล่มทลาย <coughs> ขออภัยครับ ถล่มทลาย งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา วัดร้างนะครับเนาะ ที่ไปกับบ่าวเขียด ถล่มทลายอย่างจัง จัง จังยิ่งก็จัง เลขเซียมซีของวัดร้าง 273 ครับท่านผู้ชม 273 แล้วก็เลขธูป 714 อันนี้คือวัดร้าง บัดที่นี่ ที่ถ้วยแก้วหรือจานนั่นล่ะ ก็ 397 แล้วก็ขอบพาน นี่ท่านผู้ชม 387 สามตัวเลยครับ ขอบพาน แสดงว่าถล่มทลายคือหลวงพ่อใหญ่ ปู่ใหญ่วัดร้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปตามให้ท่านผู้ชม ไปตามให้ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ เลขลอตเตอรี่ออกวันที่ 1 เมษายน ตรงกับวันเสาร์ แม่นบ่ คือวางได้สินะ เสาบ่บุ เอา จักละ กะว่าเสาน่ะคือ เอา บัดที่นี่กะจัง อันไหนเนาะ ปู่เต่า ท่านผู้ชม ปู่เต่านี่ กะเข้าครับ ปู่เต่านี่ ปู่เต่านี่เข้าหม่องใดติ ปู่พญาเต่า พ่อทองแลเป็นคนเว้าเอง แล้วก็ท้วงเอง เว้าเอง เพิ่นให้แล้ว โน่นนี่นั่น งวดนี้ตัวนี้ พ่อทองแลท้วงเลขสี่ตัว คือปู่เต่า ปู่พญาเต่า 2573 อันนี้คือพ่อทองแลท้วง <coughs> ขออภัยครับ พ่อทองแลเว้าเลยว่า ผมเห็น 2573 อันนี้คือปู่พญาเต่า กะ คันว่าตั๋วกะ เบิ่งย้อนหลังได้ครับ ปู่พญาเต่าเนาะครับเนาะ จังปู่สิงขอนจังสิ ป๊าด ก็เกือบไปได้นี่ ปู่สิงขอนจังสิ การเลขเซียมซีก็ 974 มันออก 73 ครับ แล้วก็อันเลขธูปก็ 635 ท่านผู้ชม อันนี้ก็ปู่สิงขอน มาที่นี่งิ้ว มาที่นี่ บักงิ้ว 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 บักบักกะบักงิ้ว บักงิ้วบ่เคยเอามาถ่ายจักเทื่อดอก แต่ว่าเอามาเนาะท่านผู้ชมเอ่ย บักงิ้ว 73 จังๆ 73 73 หยังติ พ่อทองแลเป็นคนท้วงเอง 73 เป็นคนเว้าเอง หรือคือได้บักงิ้ว กลับไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับเนาะ งิ้ว โอ้ บักงิ้วเขานำหมู่เด้นี่ เห็นบ่นี่ เอามาถ่ายทำงวดแรกนี่ ให้เขาเลยครับ คือ 73 เดี๋ยวพ่อทองแลเคยเว้าว่าคันให้เขางวดนี้สิเหมาทั้งต้น เดี๋ยวสิไปเอาอีกเนาะ โดนนั่นละ หันให้เขาเด้ ก็สิว่าผู้ลางคนก็สิว่า อ้าว โอ้ ตามบักงิ้วให้เด้อ พ่อทองแล ก็สิไปเอาต้นนั่นละ ต้นเก่านั่นละ ก็ไปตามต้นนั่นละ มันบ่ทันเบิด มันมีหลายอยู่ เสียเขาหลายงวดอยู่ดอก คือคันมันบ่แห้งก่อน แห้งกะซ่าม คันมันมีตัวเลขตัวหยังเนาะ ได้เบิดครับ พ่อทองแลคนเดิม เดี๋ยวมาที่นี่มาเบิ่งเลขคำแลพ่อทองนวลได้บัดนี้ สิให้เบิ่งเลขคำนวณเด้อ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับเนาะ เอาเลขคำนวณพ่อทองแล เลขประจำช่องของเจ้าของ ข้างบนกับข้างล่างมันออกตัวเดียวกัน 73 พอนะ หมู่เจ้า ผู้ลางคนได้หลาย คุ้มแม่ใหญ่ปองแม่ใหญ่แปงนี่บ่ถืกตะให้พอนะ จะได้วางซั่น บ่ถืกตะให้พอนะ เอา ให้จะได้วางกัน ให้ยืนอกไก่นั่นล่ะ มันตัวน้อย มันไปซื้อนำหมู่บ่ทัน บ่ถืกตะให้ครับ นอกนั้นถืกเบิด แม่ใหญ่ปองแม่ใหญ่แปง อันนั้นบ่ต้องถามเขาครับ ประจำทุกงวดเนาะ บัดที่นี่มาเบิ่งเลขคำนวณบัดมา งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เป็นเลขประจำช่องของพ่อทองแหล่เดี๋ยวนี้ เข้าบ่เข้าก็ต้องลงอยู่แล้ว เลขคำนวณพ่อทองแหล่เองนะครับเนาะ กับเลขพระแถมมาแน่ ส่วนข้างบนกับล่างออกตัวเดียวกัน เบิ่งแน่งๆ มาเบิ่งนำกันบัดที่นี่ เว้าหลาย ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน เบิ่งกันนะ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นี่ เลขคำแลบ่าวทองนวล เลขคำนวณบ่าวทองแหล่ เอาเบิ่งคักๆ คักๆ ก็ให้เบิ่งคักๆ เอาหมวดสามตัวก่อน เบิ่งเอาครับ หมวดสามตัวนะครับเด้อ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับเบิ่งรับฟังเท่านั้น หมวดสามตัว เอ้า ขานมันกันนะ เจ้า เว้าหลาย เอ้า หมวดสามตัว 984 095 106 217 217 แล้วก็ 328 439 540 651 762 นี่ อันที่วงๆ ไว้นั่น อันนี้อะ ดอกประดู่ ดอกประดู่ก็เด่นนั่นแหละครับ ที่พ่อทองแหล่วงไว้ เอา หมวดสองตัว ว่ามาเจ้า พ่อทองแหล่ เอา หมวดสองตัวครับ หมวดสองตัวที่วงไว้ต่อหน้านั่น 84 มันกลางนั่น อันนี้ก็ดอกประดู่กันเด่น เอา 84 95 06 17 28 39 40 51 62 นี่ให้เบิ่งเป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางนี่ละ หมู่เจ้าบวกลบคูณหารเอา ฮอดวันที่ 1 เมษาเรา หวาย หาเงินเที่ยวเล่นสงกรานต์ตัวเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่คำนวณพ่อทองแหล่ <coughs> ขออภัยครับ เลขคำแลพ่อทองนวลนี่ ให้เบิ่งคักๆ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย พ่อใหญ่นี่จะแม่นไปไว จะแม่นฟ้าวไป ข่อยบ่ทันเบิ่งจ้อย ข่อยเอานมกินลูกอยู่ เอาลูกกินนม ข่อยย่างมา เจ้าไปแล้วพอนะ เอาครับ ผู้เพิ่นนี่โน่นนี่นั่น โอ้ย เอาตัวใหญ่ไรวะ เอาค่อยๆ นี่เพิ่นเบิ่ง แล้วก็เนาะ เจ้าฟ้าวไปพ่อใหญ่นี่ ข่อยเอาคอกเข้างัวอยู่ไหม ข่อยว่าโทรศัพท์วางไว้ เจ้าไปเหรอ คอกเขางัว งัวเข้าคอก ยามมื้อแลงตัว เอา บัดทีนี้ไปเบิ่งพระกันนะ ไปเบิ่งเลขพระที่ว่าติดไม้ติดมือมากันนะ มันเป็นจังได เพิ่นเอาอยู่ได้อยู่ดอกครับ คันผู้ใดโน่นนี่นั่นเป็น เนาะ พอ เอาไปเบิ่งเลขพระ ไปเบิ่งเลขพระกันนะ พ่อใหญ่ทองแหล่เจ้า ความเว้าคือหลายแท้ ก็บ่หลายจังใด คนมันใช้สมองเด้ คิดอันใดสิมาเว้ากับท่านผู้ชม คำที่เว้าออกไปนี่มันผิดใจพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา บ่ตัว เนาะครับ เอาเบิ่งนี่พระให้มาเด้นี่ พระเพิ่นให้โชคให้ลาภ <coughs> เอาไปครับ นี่ คือระหว่างบนกับตัวล่างนี่มันต้องเป็นตัวเดียวกัน มันเป็นเลข 73 คือกัน ก็เลยได้เฮ็ดได้เอา 3 เป็นตัวตั้งเนี่ย นี่ครับ คือจั่งท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ นี่คือสูตรเพิ่น 3 4 5 6 7 8 9 0 นี่ เด่น 1 ครับ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เด่น 1 บ่อนหันงวดที่ผ่านมานี่ มีเด่น 0 3 ครับ ก็แสดงว่า 3 นี่เข้า บัดที่นี่ อ่ะ 1 เข้าครับ เพิ่นว่า อันนี้สูตรเพิ่นดอก คันเป็นแบบนี้ก็คือ เด่น 1 แล้วก็เนี่ย บวกลบคูณหาร พ่อทองเดิมคนแหล่ เรียบเรียงเสียงประสานให้อยู่ขวามือท่านผู้ชม เห็นบ่นั่นน่ะ 375 351 675 นี่คือพ่อทองแหล่คัดออก ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางแนวทางเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางตัว หมู่เจ้า บวกลบคูณหารตัวมันสิคือเจ้าฝันบ่ มันสิคืออัน อู่ตกลูกบ่ สารพัดกำลังโยนลูกอยู่ดีๆ นั่นน่ะ อู่นั่นมันหมายเลขเท่าใด ซื้อมาเท่าใด มันตีได้หลายอย่างเบิดละเนาะ ท่านผู้ชม แนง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  มา มาลำ ร้องเพลงลำลำลายลำเฮฮา นุกนาง อารมณ์ ไปจั่งซั่นล่ะ จะว่าได้บ่ได้ จำบ่ได้ ตะกี้ร้องดีๆ แต่เพลงนี่ เบิ่งกันนะ เบิ่งใหม่กันนะ พอไป พอละ เอาส่ำนี้ละ พ่อทองแหล่ก็สิบอกว่าตัวมักพ่อทองแหล่ สิบอกตัวนี้เลย ตัวมักตัวชอบพ่อทองแหล่ตัวใด บอกงวดนี้ละ บ่หัน ขออภัยครับ เดี๋ยวมาเว้ากับพ่อทองแหล่จักหน่อย แล้วก็สิมาบอกเลขตัวมักตัวชอบพ่อทองแหล่ พ่อทองแหล่ได้มาสองอันติดต่อกันเลยนะครับนะ บัดที่นี่เป็นที่สามแล้ว เป็นงวดที่สามแล้วเด้อ ที่ว่าพ่อทองแหล่บอกไปแล้วก็เป็นตัวมักของพ่อทองแหล่คนเดิม บัดที่นี่ละ ที่บอกมื้อนี้ละ ว่ามักอันไหนเจ้า วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ใจไว้ทองแหล่อีดีเจ้าอะ มักตัวไหนคือแม่นแท้เจ้า ให้สองงวดแล้วติครับ มาบอกกับผมจักหน่อยครับ เป็นจังไดบัดนี้หมู่เจ้า ได้เบิ่งได้แยง ได้เห็น ได้เบิ่งแล้วล่ะ เลขคำนอกคำนวณกับเลขพระเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะ บัดที่นี้มา พอทองแลสิบอกตัวมักของพอทองแล ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ <coughs> เบิ่ง ได้มาสองงวดหรอ พอทองเดิมคนแล ได้มาสองงวดแล้วเด้อ บัดที่นี่ นี่งวดนี้งวดที่สาม บ่เคยพลาดตรงๆ เลย เอ้า คือตัวมักพอทองแลคนเดิม มีปากเขียนไว้ก็เอาไว้ ปากกาเขียนไว้เด้อ ผมบ่ได้นี่ให้เบิ่ง ผมสิบอกซื่อๆ <coughs> งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ ของพอทองแลมัก 15 ครับ 15 15 5 แล้วก็ 53 15 แล้วก็ 53 แล้วก็ 57 กับ 72 สี่คู่ จบข่าว 1 เมษายน พ.ศ. 2566 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นั่น นี่ พอทองเดิมคนแล อ่ะ ได้เบิ่งได้แยงได้หยังกัน โชคลาภวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ทุกคน ทุกท่านได้โชคได้ลาภใหญ่นะครับเด้อ เดี๋ยวพอทองแลหม่องใดบ่ทันไปที่ว่าแนงแว่นตาพอทองแลนี่ อันนั้นนั่นไปหลุดอยู่หม่องผีซื้อแตง แตงซื้อผี เดี๋ยวผมสิไปขอโชคลาภอยู่หมู่บ้านแตงซื้อผี ผีซื้อแตง ผมไปเบิ่งไว้แล้ว ต้นไม้ใหญ่ มีสงฆ์มีศาล เป็นผู้ใหญ่บ้านผี เป็นศูนย์รวม เป็นหยังอยู่หั้นเลย เป็นหมู่บ้านโดยเฉพาะ เดี๋ยวว่าต้องแล้วสิไปขอไปกลางคืนนะครับเนาะ เดี๋ยวหาหมู่ เจ้าว่าสิไปกับไผ สิไปหมู่บ้านผีซื้อแตง หมู่บ้านผีซื้อแตง เดี๋ยวท่านผู้ชม เป็นไงอย่างคักเลย ไปหันอลังการ เป็นตาย้านอย่างคัก ยามกลางเว็น คันยามกลางคืนนี่ส่ำใด ปาด ต้นไม้ใหญ่อยู่หั่น หม่องหั่นนี่เป็นศูนย์รวมของหมู่บ้านผีซื่อแตงเลยหม่องหั่น มันเป็นใจกลาง มันมีต้นไม้ใหญ่ มันมีศาลเก่า เดี๋ยวบ่าวทองแหล่สิพาท่านผู้ชมไปขอ แล้วก็กับหม่องหนึ่งกับบัก เดี๋ยวสิไปขอกับบักตายผูกคอพัน บักผีบักพันผูกคอตาย เดี๋ยว อันบักพันผูกคอตายนี่สิเอาเป็นรายการหนึ่ง แล้วก็แตงซื่อผี หมู่บ้านผีซื่อแตงก็สิเอาอีกรายการหนึ่ง คือบริเวณนั้นผมสิจัดขึ้นมาสองรายการเนาะครับเนาะ บักพันผูกคอตายกับหมู่บ้านผีซื่อแตง แตง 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 เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบิดละ อ่ะ มาที่นี่กะวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับเลขคำนวณพ่อทองแหล่ หรือมากล่าวมาบอกเนาะครับเนาะ หรือเลขมักพ่อทองแหล่ ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดี ทุกทั่วหน้าทั่วตากันวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เท่านั้นเนาะครับเนาะ นั่นละ คือบอกไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิม กดไลค์กดแชร์ปังๆ ตัวหมู่เจ้า ผู้ใดติดตามพ่อทองแหล่ติ <laughs> ปากกว้างเนาะ ไม่ใช่นี่หัวแม่ เอาหัวก็สิปากกว้างตัวเนาะ บ่มีเป็นหยัง บ่มีเจ็บ บ่มีไข้ บ่มีจน <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของ ขาลวกน้ำฮ้อน น้ำฮ้อนลวกขาครับ มื้อนี้นั่งอยู่เตียงผู้เดียว ไปไสบ่ได้ มันฮ้อนออกฮ้อนเนาะ จะว่าสิเอายาหยังใส่ โอ้ ออกฮ้อนอย่างคักครับ ป๊าด น้ำฮ้อนลวกขาธรรมดาเด้อท่านผู้ชม ผมหัวก็เห็นนี่เด้อ โอ้ย พ่ออยากนั่งไห้อยู่ผู้เดียวพุ้นล่ะ เจ้าคิดบ่ออกเลย เอาหัวก็เจอนี่ล่ะ เอา มาที่นี่กะเอาส่ำนี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเท่านั้นละ รวยๆ เฮงๆ ทุกท่าน 1 เมษายน พ.ศ. 2566 รวยๆ เฮงๆ ไอ้ก็อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี กินข้าวแซ่บหลับนอนแซ่บ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ฝันดีต่อหมู่เจ้า เอาโชคเอาลาภกับเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมตัว กินข้าวไปนำ เบิ่งไปนำ ผู้ลางคนหัวเราะไปนำตัว เบิ่งไปมันจั่งแซ่บเนาะ เอิ้นนี่ล่ะ ผู้ใดกินข้าวกินหยังแล้วเบิ่งพ่อทองแหล่ไปนำ ฮู้จักเอิ้นเนี่ย ได้ยินอยู่เด้ อ่ะ เว้าไปซั่นล่ะ เว้านัวหัวม่วนครับ ขอลาสวัสดีท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่ง หากมี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อทองแหล่ด้วยครับนะ เอา ส่ำนี้ละ อันนี้อยู่ห้องพ่อทองแหล่คนเดิม อยู่หน้าห้อง อยู่ข้างในห้องแล้วมันฮ้อนๆ ก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอก เตียงข้างนอกนะครับเนาะ เอา เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก สวัสดีครับ ห้องพ่อทองแหล่คนเดิม เลขคำนวณ นั่นละ เล็กๆ น้อยๆ กับเลขมัก ไป